ว่า นี่ป้ายนี้อาจจะสร้างมาจากสมัยขอมปกครองเลยนะเนี่ย
ก็ตั้งแต่ปากทางมา เดาเองตลอดอะ
โอ้โห
ป้ายมันถูกเป็นไม้บังหมด
มาแต่ขอมปกครองเลย นะครับชาวคณะคนโง่
โง่โง่กันมาตลอดทางจริงๆค่ะ
ท ริปนี้นะครับ มันอาจจะเรียกว่าคนโง่หาอดีต หาอดีตตัวเองหรือเปล่าหรือจะอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ก็สนุกดี เพราะเป็นการคำทางกันมานะครับ เราก็จะโง่เพื่อจะถามผู้คนที่ ปั่นจักรยานเท่านั้น
ไม่ปั่นจักรยานไม่ถาม
ไม่ถามด้วย
อ้าวเมื่อกี้ปั่นไปแล้ว
เพราะเราหาอดีตไงครับ
ผ่าน อ๋อ
คนโง่หาอดีต
หน้ามา
เจอแล้ว
โอ้นู่นแหละครับมาแล้วครับเหยื่อ
หลบเลย โอ้โธ่
อ่ะ
อ้าว
ยังไงครับเนี่ยจะได้ถามไหมครับเนี่ย
ต้องเข้าซอย
แสดงว่าพี่เขาฉลาดกว่าเรานิดนึง
ออกมาจุดหมายต่อไปของเราก็คือปราสาทเมืองเก่าครับ แต่ระยะทางระหว่างปราสาทนวลกู่แล้วก็ปราสาทเมืองเก่าเนี่ยมันไม่ได้ใกล้กันนะครับ อยู่ค่อนข้างจะห่างออกไป แล้วก็อุปสรรคที่สำคัญก็คือป้ายบอกทาง และคราวนี้เราก็ดันไม่ได้เอาแผนที่มาด้วย ครั้นจะถามคนผ่านไปผ่านมาคนระแวกนั้น ครูแหลมก็บอกว่าเราจะเลือกถามเฉพาะคนที่ปั่นจักรยานเท่านั้น จนแล้วจนรอดก็มีมาคนเดียวแถมแกก็ปั่นหนีเราไปอีก สุดท้ายก็เลยต้องขับรถงมโขกกันไปเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าท่าทางเราเจออะไรเขาแล้วล่ะครับ
นี่ไงวัด
ไหน
อ๋อ ปราสาทเมืองเก่า
ย่าโมอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
ย่าโมต้องช่วยเราครับ มีป้ายอันหนึ่งแล้วครับคุณโจอี้ เจอแล้วครับ
ไหน
นะครับ
นั่นไง
ไม่อันนี้เป็นหินศิลาแลง นะครับอันนี้เป็นเนื้อหินทรายและหินศิลาแลง หินศิลาแลงเนี่ยจะเป็นเราต้องแสดงว่าแถวเนี้ยมันมีบ่อดินศิลาแลง ศิลาแลงเนี่ยเมื่ออยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็จะเหลวๆแต่ถ้าเราตัดแล้วนะครับตัดมาขึ้นมาตากแดด ระยะเวลาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้อะแต่ถ้าพักมันจะแข็งตัว เดี๋ยวไปดูครับมันเป็นศิลาแลงเนี่ยไม่ใช่ผ่านความร้อนไม่ต้องแต่เขาทำปฏิกิริยาระหว่างอากาศ
อืม
นะครับ กับความชื้นก็จะแข็งตัวด้วยตัวเองแล้วจะมีรูพุนไปดูกัน
สำหรับความน่าสนใจของปราสาทเมืองเก่าก็คือที่นี่ได้รับการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอโรคยาศาลาหรือที่เราเรียกกันว่าบ้านมีไฟหรือธรรมศาลานั่นนะครับ สำหรับความเป็นมาของอโรคยาศาลาเนี่ยเริ่มขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระองค์ได้โปรดให้มีการสร้างอโรคยาศาลาขึ้นระหว่างเส้นทางการเดินทางที่ประชาชนจะใช้ในการจารึกแสวงบุญซึ่งมีอยู่ 3 เส้นทางหลักๆนะครับเส้นทางแรกก็ไปที่เมืองวิชัยปุระเส้นทางที่ 2 ก็คือมายังภาคกลางของประเทศไทยส่วนเส้นทางที่ 3 ก็คือไปยังเมืองพิมายซึ่งก็คือบริเวณแถบนี้นั่นเองนะครับ
นี่หินทราย นี่ศิลาแลง หินคือหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ศิลาแลงคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มันต้องไปเจอแหล่ง ที่มีดินศิลาแลงเสร็จแล้วเราก็ตัดเป็นก้อน ตัดมา แล้ว เอามาตากแดดไว้ พอมันแข็งตัวแห้งปุ๊บก็ถึงยกมาแล้วก็มาทำเป็นรูป นะครับ นี่ไอ้สองที่ที่เราไปดูอันนี้ใหม่กว่า